ชิมได้เลยจ้ะทีนี้พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะจ้ะ พิมพ์ก็คั่วน้ำตาลทรายเนาะจ้ะ ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดคลิป สำหรับน้ำตาลทรายพิมพ์คั่วให้เหลืองประมาณนี้เนาะจ้ะ พิมพ์ใส่น้ำตาลทรายอยู่ 120 กรัมเนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์คั่วหอมแบบนี้แล้วเนาะจ้ะ ได้สีเขาแบบนี้แล้ว สูตรนี้สามารถทำขายได้เด้อจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิเติมน้ำเปล่าลงไป
เติมน้ำเปล่าลงไป 350 ml เนาะจ้ะ
ปล่อยเขาไว้แบบนี้เลยเนาะจ้ะ สำหรับไฟก็ใช้ไฟกลางนะจ้ะ หลังจากหม้อเดือดขึ้นแล้ว พิมพ์ก็สิใส่ใบเตยเลยจ้ะ 5-6 ท่อนนะจ้ะ แล้วก็บักเขือเทศ 220 กรัมนะจ๊ะ เขือเทศเอาบักเขือเทศสุกๆแน่นะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นนะจ๊ะ อันนี้พิมพ์อยากหั่นชิ้นใหญ่แน่ เฮาสิต้มไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะ ปิดฝาไว้ แล้วพิมพ์ก็สิ มื้อนี้พิมพ์สิใส่น้ำตาลบักพร้าวนะจ๊ะ ครึ่งก้อนนะจ๊ะ หักครึ่ง ก็ประมาณ 20 กรัมได้นะจ๊ะพี่น้อง ใส่ลงไป หลังจากที่เฮาต้มใบเตยไปได้ระยะหนึ่งแล้ว มันหอมดีแล้ว เฮาก็สิตักออกเลยนะจ๊ะใบเตย
ถ้าบ่มีน้ำตาลบักพร้าวก็ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มได้เนาะจ้ะพี่น้อง
แล้วพิมพ์ก็สิใส่น้ำบักขามที่เฮาเตรียมไว้เนาะจ้ะ น้ำบักขามของพิมพ์สำหรับเนื้อบักขามนะจ๊ะ พิมพ์ใส่อยู่ 40 กรัมเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำอยู่ 200 ml เนาะจ้ะ ตักลงใส่ก่อนนะจ๊ะ พิมพ์สิใส่จักครึ่งหนึ่งก่อน เพราะว่าบางคนก็อาจสิบ่ชอบเปรี้ยวจัดนะจ๊ะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะ น้ำจิ้มเฮ็ดง่ายๆ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิตามด้วยน้ำกระเทียมดอง 5 ช้อนโต๊ะ ใส่รสดีลงไป 1 ช้อนชาปาดนะจ๊ะ แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิตามด้วยชูรสครึ่งช้อนชา บ่มักบ่ใส่นะจ๊ะ ปรุงให้ถูกปากเฮานะจ๊ะ ถ้าเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้าน ต้มไปแบบนี้จักพักหนึ่งก่อนจ้ะ ซิมรสได้ตามใจชอบเลยจ้ะพี่น้อง ไผมักหวานก็ใส่หวานเพิ่ม ไผมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเพิ่มนะจ๊ะ หลังจากเราต้มไปได้พักหนึ่งแล้ว ซิมรสถูกปากถูกใจเราแล้ว พิมก็สิใส่น้ำเปล่าเนาะจ้ะ 100 ml แล้วก็แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะ มักข้นใส่ข้น มักบ่ข้นใส่น้อยๆเนาะจ้ะ สำหรับแป้งมัน พิมก็สิเทลงเลยเนาะจ้ะ การเทเราก็เทไปคนไปเนาะจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาสิสุกเนาะจ้ะ เราก็สิได้ความข้นหนืดประมาณนี้เนาะจ้ะ พอเขาเย็นแล้วเขาก็สิมีความข้นหนืดกว่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง สุกแล้วปิดเตาได้เลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมสิไปเอากระเทียมกับก้านผักชีเนาะจ้ะ ปกติก็สิใส่ฮากผักชี ปิดเตาแล้วก็สิยังมีความร้อนอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผักชีกับกระเทียมลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นสูตรค่อนข้างโบราณเนาะจ้ะ 20 กว่าปีมาแล้วเนาะจ้ะ
สำหรับพริกพิมสิใส่เป็นพริกป่นเนาะจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ใส่จ้ะ
ทีนี้เราก็หาลูกชิ้นมากินกับจ้ะพี่น้อง สูตรนี้สูตรลูกชิ้นธรรมดาเนาะจ้ะ บ่แม่นเป็นลูกชิ้นสิยืนสินั่งกินก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มเข้มข้น สำหรับพริกพิมสิยังบ่ใส่เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดสู่พ่อใหญ่กินนำ เพิ่นมักกินเนาะจ้ะ เพิ่นบ่ชอบใส่พริกเผ็ดเนาะจ้ะ พิมสิใส่ต่างหากเนาะจ้ะ อันนี้พิมเฮ็ดกินแช่ตู้เย็นไว้โดนเลยเนาะจ้ะพี่น้อง โดนลืมคาวเลยเนาะจ้ะ สูตรน้ำจิ้มของพิม เพราะว่าเราเฮ็ดสุกทุกอย่างเนาะจ้ะ ใส่พริกพิมก็ใส่เป็นพริกป่นเด้อจ้ะ มันจั่งหอมเนาะจ้ะ สูตรนี้ อันนี้ก็ตามใจคนกินเนาะจ้ะ มักพริกดิบ พริกแดงก็ใส่ได้คือกันจ้ะ เทใส่ในถ้วยในจานของพิมที่เตรียมไว้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาใบผักชี ชิ้น แค่นี้เฮาก็ได้น้ำจิ้มกินอยู่บ้านแซ่บๆ นะจ๊ะ เฮ็ดขายก็ได้เด้อจ้า ปรุงรส ปรุงรสให้มันถูกปากของเฮาและคนกินนะจ๊ะ มื้อนี้พิมพ์สิมีฮอทดอก มีฮอทดอกไม้หนึ่งนะจ๊ะ พิมพ์เอาไปอบไมโครเวฟ พิมพ์สิซิมนะจ๊ะ ซิมได้เลยจ้ะทีนี้พี่น้อง แซ่บดีเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมไปลองเฮ็ดตามเด้อจ้า เฮ็ดแล้วแล้วแซ่บก็ลองเฮ็ดขายเบิ่งเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า ซิมได้เลยจ้ะทีนี้พี่น้อง